กลับมาในเบรกที่ 2 กับรายการสู้ชีวิตพิชิตกีฬา ที่ดำเนินรายการโดยพี่เชาชาวลิตย่อมดอน ทางช่อง T Sports 7ตัวจริงเรื่องกีฬา ในเบรกที่ 2 เราขอนำพาคุณผู้ชมไปร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ ที่จังหวัดบุรีรัมย์ร่วมแรงร่วมใจจัดงานกัน 3 วันต่อเนื่อง รวมไปถึงกีฬาฟุตบอลที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศกีฬาเฉลิมพระเกียรติ ร่วมต้านยาเสพติด และหนึ่งข้อมูลของทีมงานของเรามาบอกว่าที่หน้าบิ๊กซีในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์มีร้านลูกชิ้นยืนกินที่ขายแบบบ้านๆริมถนนของคุณลุงวินัยทะเลรำเขาบอกว่าน้ำจิ้มรสเด็ดสูตรของแกขายมาหลายปี
ทีมงานไปบอกพี่ชาวว่ามีร้านลูกชิ้นยืนกินน้ำจิ้มอร่อยมาก คุณลุงชื่ออะไรฮะ
ชื่อนายวินัยคเลรัมครับ
เป็นคนบุรีรัมย์
คนบุรีรัมย์ครับ
แล้วทำมานานยังลุง
ทำมานานแล้วครับผม
กี่ปีแล้ว
แต่ขายอยู่นี่20 กว่าปีครับ จนมัน
อร่อยไหมพี่ อร่อยนะ
ปกติ
มากินทุกวันไหม ทุกวันนะอร่อยมาก อย่างนี้ไม้เท่าไหร่ลุง
ไม้ละ5ครับ
ไม้ละ5 บาท
ครับผม
อย่างเงี้ย
10 บาทครับ
10 บาทนะผมกินไป15 บาทแล้ว ลูกชิ้นยืนกิน แต่ว่าพี่เชาไม่ได้ยืนกิน นั่งกินอร่อยมาก นะครับ ก็แวะเวียนมาได้นะฮะถนนที่จะมุ่งหน้าไปนางรองและตรงนี้เข้าตัวเมืองนะครับ
เราขออนุญาต PR และประชาสัมพันธ์ให้กับคุณลุงวินัยทะเลรำและช่วยซื้อทั้งนั่งกิน ยืนกิน และซื้อติดมือกลับที่พักอีกด้วยลำดับต่อมาทีมงานของเรามีนัดกับทางด้าน สมาชิกผู้แทนราษฎร เขต1จังหวัดบุรีรัมย์ในการสัมภาษณ์พิเศษของวันนี้ เราได้นัดหมายท่านสสที่ช็อปจำหน่ายเสื้อกีฬาของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ลมหายใจของแผ่นดินนะคะ จัดที่บุรีรัมย์ตักบาตรเสร็จช่วงเย็นพลาดไม่ได้เลย เราเปิดตัวเสื้อใหม่นะคะ เสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ด Home นะคะ Home ในบ้านสีกรม เสื้อที่ทำจากขวดน้ำพลาสติก บัตรสแกนเรียบร้อยลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างแรกเลยให้ไปแลกเอาเหรียญที่ระลึก เขาจะมีประวัติบอกเลยว่าเหรียญได้มายังไงนะคะ อย่างที่สองเรามีคูปองอาหารให้ด้วย สามารถเอาคูปองไปเดินกินฟรีบูธทั้งหมดเลยนะคะ มาที่นี่แค่มาแค่ตัวกับใจนะก็จะได้2อย่างพรุ่งนี้ พออย่างแรกไปแลกเหรียญเสร็จ อย่างที่2ไปแลกอาหาร
สำหรับจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้นะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ได้ร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์และสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยพระท่านเนวินชิดชอบได้จัดงานเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชื่องานว่าลมหายใจของแผ่นดินนะครับจะมีการแสดงที่ยิ่งใหญ่มากนะครับท่านที่มาชมงานนี้นี่จะพบกับความยิ่งใหญ่อลังการทั้งในด้านการแสดงบนเวทีทั้งในด้านดนตรีนะครับทุกอย่างครับสมบูรณ์แบบมาก
นอกจากนั้นเราก็ยังมีฟุตบอลที่ได้อนุเคราะห์ทางด้านจังหวัดบุรีรัมย์เข้ามาก็มีการจัดการแข่งขันฟุตบอล
ครับ
ของฟุตบอลรายการนี้เราชื่อว่าคนของแผ่นดินนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากพี่สนองนะครับเรื่องถ้วยรางวัลนะครับ
ครับ ก็ยินดีให้ความร่วมมือครับ
แล้วก็ในส่วนของสนามราชภัฏบุรีรัมย์ด้วยก็อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่การแข่งขัน
ครับ ครับ ตอนนี้ก็กีฬาระหว่างตำบลเขาก็จะจัดเราก็ส่งเสริมในระดับของท้องถิ่นนะครับ
พรุ่งนี้ใส่บาตรกี่โมงครับพี่
วัน 7 โมงเช้าครับ
7 โมงเช้า
ครับผม
คงได้มาเก็บภาพเพราะว่าฟุตบอลที่นั่นเตะ
ครับ
10 โมงเช้า
ครับเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะครับเรา ออกกำลังกายก่อนที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ ถือว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากผมอยากจะเชิญชวนไม่ต้องเล่นกีฬาที่หนักเหมือนฟุตบอลอะไรแค่เดินออกกำลังกายอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายของเราเคลื่อนไหวนะครับก็จะทำให้เรานี่ อย่างน้อยก็ลดอาการเจ็บไข้ได้ป่วย
ขอขอบคุณช็อปที่จำหน่ายเสื้อของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่อนุญาตให้เราได้ใช้พื้นที่ในการพูดคุยกับทางด้านสส.สนองเทพอักษรณรงค์ซึ่งเช้าของวันพรุ่งนี้จะเป็นวันทำบุญตักบาตรที่โซนด้านหน้าของสนามกีฬาก่อนที่จะมีกิจกรรมรันตามกำหนดการเราก็คงจะได้ร่วมบันทึกภาพของกิจกรรมดังกล่าวก่อนที่จะเดินทางไปที่สนามกีฬา
คุณผู้ชมครับนี่เป็นช่วงภาคเช้าของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทีมงานลูกหนังติดล้อและพี่เชาชาวลิย่อมดอนก็พากันตื่นแต่เช้าเลยนะครับเสียงยังแหบแห้งกันอยู่นะครับสำหรับในช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ผ่านมาวันนี้เป็นเช้าของวันอาทิตย์นะครับชาวจังหวัดบุรีรัมย์ได้พร้อมเพรียงและก็พร้อมใจนะครับในการที่จะมาร่วมทำบุญงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งบริเวณงานนะครับก็กำลังมีการตระเตรียมนะครับวันนี้จะมีพระสงฆ์นะครับจำนวน 272 รูปนะครับมารับบิณฑบาตด้วยนะครับเป็นที่น่าสนใจว่าจังหวัดนี้ที่มีความพร้อมเพรียงและพร้อมใจกันนะครับในการทำบุญครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดตามบรรยากาศด้านในนะครับตอนนี้ก็มีคณะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเดินทางมาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยเช้าวันนี้พวกเราจึงตื่นเช้ากันนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปติดตามชมการแข่งขันฟุตบอลคนของแผ่นดินที่สนาม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับ ด้านในนะครับ ตอนนี้พระสงฆ์ได้มาถึงประลัมพิธีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามกันนิดนึง ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่มีความพร้อมเพรียงในการร่วมทำบุญ และก็งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ผมเชื่อแน่ว่าวันนี้เป็นวันที่เราชาวไทยทั้งชาติความจงรักภักดีที่ถวายแด่พระองค์ท่าน โดยตั้งแต่เช้าเป็นต้นมาเนี่ยก็จะมีพิธีการทำบุญตักบาตรนะครับ เป็นพระราชกุศล แล้วก็หลังจากนั้นในภาคเย็นวันนี้ นะครับจะดูความยิ่งใหญ่อลังการของการจัดงาน จะมีการถวายพานพุ่ม และมีการแสดงต่างๆบนเวที ที่อลังการมาก ผมเชื่อแน่ได้ว่าในประเทศไทยมีอยู่ไม่กี่แห่งครับที่จัดได้อย่างนี้ นี่ก็เป็นความพร้อมเพรียงกันของคนจังหวัดบุรีรัมย์โดยการนำของผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์และท่านเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
เป็นตัวแทนของประชาชนที่เชื่อมโยงในกิจกรรมต่างๆของจังหวัด รวมไปถึงกีฬาฟุตบอลของคนสูงวัย ชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศของนายสนองเทพอักษรณรงค์ ซึ่งในเบรกหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกีฬาฟุตบอล จัดร่วมเฉลิมพระเกียรติต้านยาเสพติดที่สนามกีฬามหาวิทยาลัย ราชภัฏบุรีรัมย์
ที่มีใจรักฟุตบอลของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้มีโอกาสได้ร่วม กีฬาฟุตบอลเทิดพระเกียรติแด่พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับในวันนี้นะครับ